ครับเสาร์วันเสาร์วันนี้มาเฮ็ดอาหารเสาร์กินกันนะครับเนาะพอดีเมื่อวานยามแลงเขามาขายกบให้ครับว่าสิแกงอ่อมกบนะครับ กบธรรมชาติได้อพี่น้องตัวนี้มันกำลังใหญ่ครับเขาขายโลละ120ปัจจุบันครับเดี๋ยวไปเบิ่งครับกบครับพี่น้องครับกบธรรมชาติครับเต้นดงเด้งดงเด้งเลยครับมันเป็นกบเลี้ยงกันแต่กบเลี้ยงมันสิบ่แข็งแรงกระโดดดงเด้งดงเด้งเลยคนก็แซ่บอ่อมก็แซ่บครับแล้ววันนี้ผมสิแกงอ่อมครับผมนี่ครับกบพอดีโตเป็นตากินครับบ่ถึงกับใหญ่มากนะครับปล่อยลงไหหน้าซะบ่ครับผม
สงสัยเมื่อเช้านี้เห็นสะพายของมาสงสัยสิไป
สวยยา นะครับผมซับตอนแล้วครับผมจะแกงอ่อมครับผม
สะพายของสงสัยสิมายามเบ็ด
อ่อมกบ เอาแล้วครับพี่น้องครับสำหรับผักสำหรับแกงอ่อมมื้อนี้ก็มีบวบครับพี่น้องบวบอ่อนนะครับยอดบวบครับผักขะแยงนานะครับมะระขี้นกนะครับหรือผักสไลด์ผักใส่นี่เนาะอีตูนะครับผักอีตูนำคักขนาดได้พี่น้องเด้อผักครบเสร็จแล้วครับกบก็พร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวไปเด็ดยอดผักนะครับเด็ดยอดผักแล้วก็เตรียมแกงกันนะครับส่วนหากมันนี่ผักขะแยงนี่ผมจะเอาไปปลูกนะครับเนาะในหน้าผมมันบ่มีครับไอ้น้องมันดับตะกี้มีหลายอยู่ครับผมเดี๋ยวไปปลูกไว้กินครับผมเดี๋ยวแต่ยอดมันเนาะครับหน้าดำเลยครับเดี๋ยวผักขะแยงครับไอ้น้องเอาแต่ยอดมันครับหากมันเดี๋ยวจะเอาไปปลูกครับผมปลูกไว้ในหลังบ้านนี่แหละครับโอเคครับเดี๋ยวไปปลูกครับไอ้น้องครับผักผมก็โอเคแล้วครับตอนนี้บวบก็ปอกแล้วหั่นแล้วเรียบร้อยนะครับกบก็พร้อมเดี๋ยวไปตำเครื่องแกงครับอันนี้ครับขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดเลยครับพี่น้องตำเครื่องแกงครับตะไคร้ใบมะกรูดเกลือพร้อมแล้วครับพี่น้องเดี๋ยวจะโขลกครับผมส่วนอาหารเด็กก็นี่เลยครับไข่เจียว100ล้านวิวนะครับผมไข่เจียว100ล้านวิวกระทะหน่อยครับโอ้ได้การขนาดเด็กๆชอบกินแบบนี้ครับผมนะไข่เจียว100ล้านวิว
มันหอมขนาด
หอมให้มันแห้งก่อนจังสิ
แห้งแล้วดำแล้ว
ครับ
อืม
เชฟกระทะเหล็ก
เชฟกระทะไหม้
เชฟกระทะใหม่ครับมันบ่สุกเด้อโอเคเอามาโขลกกันเครื่องแกงเข้าไป พริกใส่พริกสดนะครับไอ้น้อง ผมใส่พริกสดครับผมใส่พริกสดข่าตะไคร้ใบมะกรูดหั่นไว้โขลกทำเป็นเครื่องแกงพร้อมกับเกลือนะครับผม ตอนนี้ก็หม้อกำลังเดือดเลยครับผมรอสักหน่อยครับ เดี๋ยวก่อนเลยลงครบนะครับไอ้น้อง ตอนนี้หม้อเดือดได้เรื่องแล้วครับผม เดี๋ยวเรามาปรุงรสกันเลยครับผมใส่เกลือไปแล้วนะครับเนาะ ไปใส่ปลาร้าหน่อยครับ นะครับคุณอ้อเพิ่นปรุงครับโอ้โหปลาร้านะครับบ่แม่นน้ำดื่มครับผมว่ามีมุกอีกได้แล้ว โอเคใส่หลายมันสิเค็ม
ใส่หยังแล้ว
ใส่แต่เกลือกับปลาร้ากบใส่เลยบัดนี้ โอ้ย หม้อเดือด แกงอ่อมครับสูตรบ้านๆโบราณโบราณเฮานี่ล่ะไอ้น้องเอ้ย ครับเพื่อนๆที่อยู่ต่างประเทศก็คือเห็นบรรยากาศมื้อนี้ครับกลับมาอยู่บ้านเฮาเด้อมาแกงอ่อมแกง อ่อมบ้านๆเฮา รอให้เพิ่นสุกจักหน่อยครับผมบ่ทันสุกครับตอนนี้รอสักหน่อยรอสักครู่สักครู่ ผักเฮาก็มาแล้ว ละก็เปื่อยพุ่นละบ่ต้องคนมันก็ได้ โอ้โห แน่นอนแล้วก็นอนแน่ครับผม เดี๋ยวมัน
แกงบวบก่อนหมกบวบมันสุกช้า
โอ้มันสิบ่เปื่อยบ่
แม่น
โอ้เคล็ดลับเราได้ส่วนผักขะแยงผักอันยอดบักบวบมันก็ใส่น้ำหลังเอา เอาตัวหน่วยมันใส่ก่อนเนาะ
อืม
วิธีไผวิธีมันเด้อพี่น้องเด้อนะครับ อาจจะบ่คือกันนะครับ รอสักครู่ครับรอสักหน่อยรอสักหน่อย ขาดขนาดเลย <laughs> ขาดบ่ได้กับผงนัวเด้อพี่น้องเด้อ ผงนัวครับผม นี่ครับจะใส่หลายๆ ผงชูรสแล้วก็เป็นผง
อันนี้ก็ผงนัวคือกัน
ผงปรุงรสได้บัดนี้ผงนัว น้อยผดเนาะ
พอแล้วผงนัวกับตาล
เอา ผักใส่บัดนี้ครับผม ผมคาดว่าจะเปื่อยแล้วล่ะ ทั้งบวบทั้งกบ ผักเฮานี่ มาทั้งสวนเลยครับ แต่ก็คงสิบ่ใส่เบิดเด้อแบ่งเอาแล้วมันหลายโพด เอาไปแกงอ่อมอีกเทื่อหน้านี่ ผักขะแยงก็บักตั้งหลายมัด เพราะว่าอยากได้ต้นมันมาปลูกไอ้น้อง
เอายอดหมกบวบใส่
ยอดบักบวบ
เบอร์โลผักขะแยงเอาครึ่งนึง
ผักใส่ก็ครึ่งหนึงมันสิขมโพด ขะแยงส่ำนั้นพอ มันสิเบรกกันโพดอีตู่ใส่เบิดเลยอีตู่หน้าก็พออีตู่หน้าไอ้น้องใส่เข้าไป มันแกงอยู่ไร่อยู่นาเบิ่งเอา ผักใส่นี่
ผักใส่ใส่ใส่ที่หลัง
ตอนท้าย2 นาทีสุดท้าย
มันสิขม สิขมโพด
พุ่นนะ พอดีน้ำอุจุเอาเจาะ เอาเนาะไอ้แน่แซ่บเอาเลาะไอ้แหละเลยพี่น้องเอ้ย
ชิมก็ได้บัดนี้
ชิมมึงอยู่
แซ่บบ่แซ่บก็ซิ
ผักบ่ทันละยาขมซ้ำ เป็นได บ้านๆนะครับหน้าตาเราก็ยัง <laughs> บ้านๆเพิ่งจะไปให้อาหารปลามา
ถางหญ้าก็หาแล้ว
บอกเออดีทางอีก
ถางหญ้าหลังบ้านก็หาแล้ว
ทางอีกทางอีก
มื้อแรกก่อน
หาแล้วก็คือว่ายังบ่แล้วแม่นบ่
ยังบ่แล้วเอามาแดกก่อน
อ๋อยังบ่แล้ว เดี๋ยวก่อนมื้อแรกก่อนมื้อแรกก่อน
ปลาแดกอีกจักน้อย
บ่จืดบ่น้ำปลาท่านใส่น้ำปลาน้ำใส่บ่น้ำปลาเอาน้ำปลาดีเฮานี่ มีแล้วก็ปิดกระโปรงสายตากันอยู่ฝาหมดเนี่ยครับน้ำปลาตาคนแบกกุ้งครับ
ปลาแดกอีกจักน้อยยังบ่ทัน
บ่นัวบ่บ่นัวก็เติมด้วยนี่แหละครับ คุณยายลำเขานี่แหละครับเอาต้องเฮ็ดไหปลาแดกเอาปลาเจน่ามาเฮ็ดปลาแดกไว้
เมื่อวานนี้ยายไปตึกปลาซิวได้บักหลายน้ำมาเลยจ้ะฝนตกมาเมื่อวานนี้
โอ้สุดยอดเลยมกมันนะคักได้เราเอาขี้มันออกบ่คมอ๋อได้ปลาอ๋อกบมันยังดองอยู่นะเป็นแห้งโพดเอาบานเป็นได้บานรอบสองมันต้องมี
โอ้
testimonial test
แซ่บละ
แซ่บแล้ว
เอาข้าวคั่วมาบัดนี้
เออเฮาบ่มีข้าวเบื่อแก้ปัญหาเด้อพี่น้องเด้อเทคนิคเด้อครับเด้อเฮาบ่มีข้าวเบื่อแก้ปัญหานี่ครับข้าวคั่วหอมคือกันแน่นอนบางคนก็ใส่ข้าวเบื่อตอนที่แรกมันก็ข้าวคั่วเลยแห้งหอมเอ้ยพุ่นแหละครับอ่อมหนูคือกันอ่อมกบคือกันครับผมสูตรแถวบ้านผมเด้อครับเด้อนครพนมสกลนครสิประมาณนี้ครับผมครับขนาดเลยฟักใส่ไปผักบวบสิเปื่อยโพดเอ้ยของขมบัดนี้รสเด็ดไฮไลท์คือผักสไลด์ครับผมเครื่องหมอกเนี่ยเอาไปแจกให้หมู่บ้านเด้อมันหลายโพด
ปิด
อีกแก๊สประสบความสำเร็จครับผม โอ้เรียบร้อยครับสำหรับแกงอ่อมกบเฮานะครับ
หอม
แต่คนก็อยากนาแหล่จักหน่อยครับผม
วันหยุดค่ะวันหยุดค่ะไม่ได้แต่งหน้า
ทางหญ้าหลาย มันอยู่ เออเราอันพูดหญ้าหลายไปเบิ่งไกลๆอยู่ครับโอ้โหสุดยอดเลย ครับจังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม wangkham family เด้อครับ กดไลค์กดแชร์นะครับแกงอ่อมกบแบบบ้านๆครับวิถีชีวิตของเฮามื้อนี้ครับผมขอบคุณมากๆพี่น้อง
แซ่บ
นะครับที่ซอยติดตามซอยเบิ่งซอยแย่งครับสอนน้อยขอบคุณครับเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับผม